ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องสมพงษ์สตอรี่ทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมข้อแตกต่างของรถสัญชาติอิตาลี นั่นก็คือ vespa ซึ่งถือว่าเป็นรถพรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นหนึ่งที่มีขายและก็จำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะครับ รถจักรยานยนต์ vespa มีมากมายหลายรุ่นและก็หลายซีซี แต่ในวันนี้ผมจะโฟกัสไปที่ขนาด 125 CC นะครับ นั่นก็คือ Vespa LX 125 Vespa S125 แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับก็คือ Vespa Sprint 125 โดยผมจะรีวิวชัดๆนะครับว่าแต่ละรุ่นมีส่วนไหนที่แตกต่างกันบ้าง หรือว่ามีส่วนไหนที่เหมือนกันบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ มาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ทั้ง 3 รุ่นมีขนาดเครื่องยนต์เท่ากันนะครับ ก็คือ 125 CC โดยเป็นเครื่องยนต์แบบ i-Get สูบเดี่ยว 4 จังหวะ 3 วาล์ว ระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ มีปริมาตรจริงอยู่ที่ 124.5 CC ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 7.6 กิโลวัตต์ หรือว่า 10.19 แรงม้าที่ 7,600 รอบต่อนาที ในส่วนของแรงบิดนะครับ Vespa LX 125 แล้วก็ Vespa S125 จะมีแรงบิดมาเท่ากันนะครับ ก็คือ 10.2 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที แต่ว่า Vespa รุ่น Sprint 125 จะมีแรงบิดที่มากกว่านะครับ ก็คือมีแรงบิดอยู่ที่ 10.4 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที โดยให้ความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วนระบบขับเคลื่อนทั้ง 3 รุ่นก็จะเป็นแบบอัตโนมัติ CVT เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้าบ้างนะครับ เริ่มกันที่ไฟหน้า ทั้ง 3 รุ่นจะเป็นไฟหน้าแบบ LED เหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันที่รูปทรงไฟหน้านะครับ โดย LX 125 จะเป็นไฟหน้าแบบทรงกลม ส่วน S125 แล้วก็ Sprint 125 จะเป็นไฟหน้าแบบทรงหกเหลี่ยมนะครับ ส่วนต่อไปก็คือหน้ากระจัง จะเห็นว่า LS 125 จะมีหน้ากระจังที่สั้นที่สุด ส่วน S 125 จะยาวลงมาเล็กน้อยนะครับสำหรับหน้ากระจัง แล้วก็ Sprint 125 จะมีหน้ากระจังที่ยาวที่สุดใน 3 รุ่นนี้นะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยว LX 125 และ S125 จะมีรูปทรงเดียวกัน แล้วก็เป็นหลอดไส้ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ LED ส่วน Vespa Sprint 125 จะมีรูปทรงไฟเลี้ยวที่แตกต่างออกไปจาก 2 รุ่นนะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED มาดูช่วงท้ายกันบ้างนะครับ lx125 และ s125 จะมีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟท้ายแบบเดียวกัน ซึ่งเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ LED ส่วน Vespa รุ่น Sprint 125 นะครับ จะมีไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวที่แตกต่างออกไปจาก 2 รุ่นนะครับ แถมไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะเป็น LED อีกต่างหากนะครับ ลำดับต่อไปก็คือมือจับกันตกท้าย สังเกตจากภาพจะเห็นว่า lx125 แล้วก็ sprint 125 จะแตกต่างออกไปจากรุ่น s125 นะครับ นั่นก็คือ lx125 แล้วก็รุ่น sprint 125 จะมีมือจับกันตกท้ายแบบโครเมียม ส่วน s125 จะเป็นมือจับกันตกท้ายแบบลมควันสีดำนะครับ มาดูช่วงล้อหน้ากันบ้างนะครับ โช้คอัพหน้าทั้ง 3 รุ่น จะเป็นโช้คแบบไฮดรอลิกแขนเดี่ยวทำงาน 2 ทิศทางเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันที่สีของสปริงโช้คนะครับ รุ่น Sprint แล้วก็รุ่น S จะมีสีสปริงโช้คหน้าเป็นสีแดง แต่ว่ารุ่น LX นะครับ จะมีสีโช้คหน้าเป็นสีดำสำหรับเบรกหน้าทั้ง 3 รุ่นจะเป็นเบรกแบบดิสเบรกนะครับ ซึ่งจะมีตาดิสเบรกเท่ากันอยู่ที่ 200 มิลลิเมตร แต่จะมีพิเศษในรุ่นของ Sprint 125 นะครับ โดย Sprint 125 จะพ่วงระบบเบรก ABS มาให้ด้วยนะครับ ส่วนในรุ่น LX แล้วก็ S125 จะไม่มีระบบเบรก ABS มาให้ ในส่วนของล้อแม็กด้านหน้านะครับ ทั้ง 3 รุ่นจะมีล้อแม็กแถมมาให้ โดยรุ่น S แล้วก็รุ่น LX จะมีขนาดล้อแม็กขนาด 11 นิ้ว ส่วนรุ่น Sprint จะมีขนาดล้อแม็กที่ใหญ่กว่านะครับ ก็คือ 12 นิ้ว ส่วนยางทั้ง 3 รุ่นจะมีมาให้เท่ากันนะครับ ก็คือขนาด 110/70 แบบไม่มียางใน มาดูฝั่งล้อหลังกันบ้างนะครับ ทั้ง 3 รุ่นจะมีระบบเบรกหลังเป็นแบบดรัมเบรกเหมือนกัน โดย LX แล้วก็ S จะมีขนาดดรัมเบรกอยู่ที่ 110 มิลลิเมตรเท่านั้น แต่ว่ารุ่น Sprint จะมีขนาดดรัมเบรกที่ใหญ่กว่านะครับ ก็คือมีขนาดใหญ่ถึง 140 มิลลิเมตรส่วนล้อแม็กหลังนะครับ รุ่น LX แล้วก็รุ่น S จะมีขนาดล้อแม็กอยู่ที่ 11 นิ้ว ส่วน Sprint จะมีขนาดล้อแม็กที่ใหญ่กว่าเช่นกัน จะอยู่ที่ 12 นิ้ว ส่วนยางล้อหลังนะครับ ทั้ง 3 รุ่นมีขนาดเท่ากันอยู่ที่ 120/70 แบบไม่มียางใน โช้คอัพหลังนะครับ ทั้ง 3 รุ่นก็จะเป็นโช้คอัพหลังแบบเดี่ยว รองรับน้ำหนักได้ถึง 4 ระดับ แล้วก็มีระยะยุบ 70 มิลลิเมตรเท่ากันนะครับ ถังน้ำมันทั้ง 3 รุ่นจะมีความจุของถังน้ำมันเท่ากันนะครับ อยู่ที่ 7 ลิตร ส่วนน้ำหนักของตัวรถนะครับ ทั้ง 3 รุ่นจะมีขนาดน้ำหนักไม่เท่ากัน นั่นก็คือ lx125 จะมีขนาดน้ำหนักเบาสุดแค่ 114 กิโลกรัม ส่วน s125 จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 120 กิโลกรัม ส่วน sprint 125 นะครับ จะมีขนาดน้ำหนักที่หนักมากที่สุดเมื่อเทียบกับทั้ง 2 รุ่นนะครับ โดยมีน้ำหนักสูงถึง 126 กิโลกรัม ลำดับต่อไปนะครับ เรามาดูมิติตัวรถกันบ้าง มาดูที่ความสูงของเบาะก่อนนะครับ ความสูงของเบาะรุ่น LX และรุ่น S จะมีขนาดความสูงเท่ากันอยู่ที่ 785 มิลลิเมตร ส่วนรุ่น sprint จะมีความสูงจากพื้นถึงเบาะมากกว่า 2 รุ่นที่กล่าวมานะครับ ก็คือ 790 มิลลิเมตร ระยะล้อหน้าและล้อหลังนะครับ รุ่น LX แล้วก็รุ่น S มีระยะที่เท่ากันอยู่ที่ 1,280 มิลลิเมตร ส่วนรุ่น sprint นะครับ จะมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่าทั้งสองรุ่นก็คือ 1,334 มิลลิเมตร ในส่วนความกว้างของแฮนด์นะครับ รุ่น LX แล้วก็รุ่น S มีความกว้างของแฮนด์ระยะเท่ากันนะครับ ก็คือ 705 มิลลิเมตร ส่วนรุ่น sprint 125 จะมีระยะแฮนด์ที่แคบกว่า 2 รุ่นนะครับ ก็คือมีระยะแฮนด์อยู่ที่ 695 มิลลิเมตรเท่านั้น ในส่วนความยาวของตัวรถนะครับ lx125 และ s125 จะมีความยาวของตัวรถเท่ากัน ก็คือ 1,770 มิลลิเมตร ส่วนรุ่น sprint 125 จะมีความยาวของตัวรถมากกว่าทั้งสองรุ่นนะครับ ก็คือ 1,863 มิลลิเมตร ในส่วนต่อไปนะครับ ข้อแตกต่างข้อสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ก็คือราคา lx125 จะมีราคาถูกที่สุดนะครับ เปิดตัวอยู่ที่ 89,400 บาท ส่วนรุ่น S125 จะมีราคาอยู่ที่ 98,900 บาท ส่วนรุ่น sprint นะครับ จะเป็นรุ่นที่แพงที่สุดในคลาส 125 cc ของ vespa โดยมีราคาทะลุ 100,000 บาทนะครับ ก็คือ 109,900 บาท ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพาไปชมข้อแตกต่างระหว่าง Vespa LX 125 และ S125 และก็ Sprint 125 ปี 2021 ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้กับช่องสปงสตอรี่ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ